โอเคโอเคโอเคถือว่าเป็นอันตกลง
แต่ถ้าถ้าแพ้อะ
เอาถ้าแพ้ก็ไม่เสียอะไรไง
ค่ามวยสามล้านนะ
ไม่หรอว่าปืนปืนมันสามหรือว่าปืนมันไม่ได้
เอาชนะหน่วยได้อะเราก็ต้องได้ด้วยดิถูกปะ
ถูกพี่ซอถูก
เออ
ได้อยู่แล้ว
โอเคดิวดิวเพื่อนดิว
ได้ยินเสียงกูปะ
เพื่อนว่าไง
ไอ้ปืนไม่ได้นับ
พี่ซอแต่แต่ผมเพิ่งขายสามได้ลงให้พี่หน่วยอ่ะผมเสียโป๊กมา
ใช่ใช่เมื่อคืนทำมาให้แล้ว
ควรละ
แต่ฉันไม่เคยถามแล้ว
ผมเอาสามร้อยโลจากแฟนมาแล้วก็บอกว่าไม่ต้องฟาร์มอ่ะเดี๋ยวผมขาย
เมื่อคืนไอ้นี่ไง
เทียบวกสี่ว่ะเทียบวก
ผมพาเจไปหาสภาแล้วแล้วแล้วผมก็เลยถามเลยเจไปทำอะไรไม่รู้ที่สภาพี่
ล่วงอีก
เช่ารถหรือเปล่าไม่ทำสัญญาเช่ารถเปล่ามองพี่เจ
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เช่ารถทุกตีสามเลยเหรอกูถามหน่อยทุกคืนอ่ะ
นึกว่านึกว่านึกว่าคลิปเตียนค้างสายกับคุณสภาเบลซี่
อะไรครับไม่มีนะไม่เคยโทรหากันด้วยเป็นไรกันไม่ได้เป็น
แสดงว่าคุยกันอยู่
อีกสามนาทีเอ่อพี่วินมารวมยังครับพี่
อยู่แล้วอยู่เนี่ย
โอเคมาเราพร้อมแล้วใช่ไหมตรงเนี้ยมึงมารวมกันให้หมดดิมึงอย่าเพิ่งสมาธิสั้นขี่เล่นดิอย่าให้กูต้องด่านะขี่กลับมา
ไม่ใช่หรอข้างหลังมันไม่ใช่เรา
ไม่ใช่กระเฮียแล้วพี่เนี่ย
ผมว่าน้องพี่นี่แหละ
อ้าวไอ้เบต้ามึงซนทำไมอ่ะ
เอาเต็มตัวนะอีกสามนาทีนะ
ซอยดาวแม่งรถควายจริงนะ
มันไม่รับกูอ่ะ
จะขี่หาแม่งไหมหรือจะให้มันมา
กูโทรให้อีกสายนึง
พี่เขียวพี่เขียวลั่นไหมพี่เขียวลั่นไหมลั่นไหมพี่ลั่นไหม
ลั่นหน่อยนะเขียวลั่นลั่นหน่อยนะเขียว
ลั่นลั่นหน่อยนะ
ได้ได้
แต่คนที่เข้าแก๊งมาใหม่เขาจะเอ๋อนะพี่เวลามี story อ่ะ
ไม่มีนะตอนกูเข้ามาใหม่กูก็ไม่
คอยช่วยอยู่แล้วถูกไหม
โอ้ยพร้อมช่วยพี่
ผมไม่เอ๋อ
พี่พี่ส่งมาด้วยนะเดี๋ยวผมพร้อมช่วย
ช่วยเฮียอะไร
ส่งมาด้วยส่งมาด้วย
อยู่มาตั้งนานปืนเพิ่งบอกหนึ่งเว้ยยังไม่ถึงบอก
ทักทัก
ขึ้นสอง
มานะถ้าโดนอุ้ม
เออไอโอ๊ตมันทักบอกว่าไฟเมืองบนว่ะ
มันจะแก้
อ๋อมันจะแก้จนกว่ามันจะได้อ่ะพี่ผมว่า
มึงตีทุกรอบมึงคือมึงจะเมืองบนตลอดเลยเหรอวะเอามา
แต่
มึงมารวมอ่าหน้าคุกใหญ่หน้าคุกใหญ่ขี่ไปเลยหน้าคุกใหญ่
ไปเดี๋ยวชนกันเลย
ขี่ไปเลยก็ได้
ไม่ไม่ใครอยู่ข้างหน้าก็ซิ่งไปเลย
แล้วแล้วแล้วเวลาเวลาเวลาเคลื่อนอ่ะเวลาชนอ่ะ
แม่งนัดกูไว้ไม่เป็นนัด
มึงมึงมึงไม่ต้องแบบไม่ต้องรีบขี่นะค่อยๆขี่ไว้ขี่ไปด้วยกัน
พี่เดนไว้
ลำมันลำมันมันทำให้น้องชายพี่ไม่ได้ขับรถอ่ะ
กูขับเบลเลอร์เลยดีให้กูซื้อเบลเลอร์ไว้
โอ๊ยไอ้เหี้ย
เบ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 ขับรถเหี้ยอะไรเบ
ขับไอ้สอยดาวครับ
เขามั่วไป
แต่ไปบัมกับบีเอ็มผมน่าจะพัง
อย่าด่าลูกผมดิ
คุยคุยกับน้องคุยไม่ดีเลยไป
เออพี่โกแก่พี่โก
แก่
เอ็มเจมันไม่รู้
แล้ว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 เป็นเหี้ยอะไรกันครับ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
ทำไมเขาต้องด่าวะทั้งชีวิตเหมือนเขาจะเหมือนเขาจะด่าคำสุดท้ายเลย
ไม่ได้ด่าคนจะตายป่ะ
เอ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับคนเราต้องใจเย็นครับ
แก๊งในแก๊งเคารพจัด
น้อยใจไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเป็นตัวหลุดอีก
เด็กกับคนแก่มันควรห่างกันได้แล้ว
เดี๋ยวผมจับพี่เอ็มเจล็อกได้ผมพี่ลูกผมต่อยจริง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูน้อยใจนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูแม่งทำดีเท่าไหร่กูก็โดนไอ้เหี้ย
เอามาแจ้เราได้พี่ซอพี่ซอ
เจเจเจ
อุ้ย
เจ
เหี้ย
ไม่ไม่อะไอ้ volume volume ท้ายไม่อะที่มันห้าจุดอะมึงมึงหมุนไปสุดเลยวะ
ขอลั่นลั่นๆนะ ขอลั่นลั่นๆนะ ขอลั่นลั่นๆเหมือนที่มึงเล่นกับมันนะ
ก่อนลงหน้าคุกก่อนลงไป ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ถ้าสักวันหนึ่ง
แก๊งอื่นเขาเริ่มตีกันอย่างวะไอ้เหี้ยไม่เห็นมีอะไรอะไรเลยวะ
อย่าเพิ่งประกาศ
เริ่มทุ่มครึ่งเขาเริ่มทุ่มครึ่ง
ต้องวันหนึ่งนี่คืออะไรพี่อะ
โอ้เจเนอรี่ออฟไลน์เฮกเตอร์ลิวจินเชดเค เอาว่าเอาว่า
เอาเลยโอ้โห ไม่มันมี มึงเจอกันแน่พวกมึง meeting
น้ำหรือเปล่าเพื่อจีน้ำหรือเปล่าสง
ก็ก็บอกแล้วว่าไอเบย์อะ โอ ซี meeting
พี่พี่เอ็มเจพี่เอ็มเจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยพี่หมิ่นปากพี่เราเรา
โอ้โหพี่เอาไอซอด้วยพี่พี่เอาไอซอด้วย
เออ
เอามามารวมมารวมมารวมกันมารวมกันมารวมกันมีเหลือใครไหม
เฮียเออ meeting ไม่ใช่ safe zone
แต่แต่คนคนอื่นน่าจะหิ้วพี่ไม่ไหวนะพี่เอ็มเจ
โอ้โห
ขออนุญาตไม่ไปนะ เดี๋ยวตาย
ไม่เบต้าเดี๋ยวเดี๋ยว meeting เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจับล็อกให้พี่เอ็มเจ
แล้วอีกอย่างใน
มึงจะไปล็อกเขายังไงกูถามมึงไม่ดูตัวเขาเลยนะ
ในในเกมกูไปทำคนไม่ในในเกมกูไปทำคนอื่น
สามคนน่ะช่วยล็อกอ่ะ
พี่เอ็มเจบอกว่าไอเนี่ยนะเว้ยเพื่อนบอกว่า
ไม่ไม่ฟังฟัง
ไม่เน้นยิงโดนนะเว้ย
โฟกัสโฟกัส
เน้นสัตว์
เหลือเหลือใครไหมที่ยังไม่มาตอนเนี้ย
ครบแล้ว
ครบแล้วใช่ไหมอ่ะครบแล้วเคลื่อนไปครบแล้วเคลื่อนไป
เลนขวาแม่นนะพี่โอเคป่ะ
มาเลนขวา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 ยกเลนขวาหมดยกเลนขวาหมด ขับดีๆนะอย่าอย่าให้มีจอดซ่อมอีกนะไม่ซ่อมแล้วนะ
เออปกติขับเทล่าไม่ต้องเติม
โอ้นั่นไง
ขอโทษขอโทษเมื่อกี้มันจะแคร์กันนิดหน่อย
เบรกเบรกรอตรงนี้ก็ได้พี่แอปเปิลแอปเปิล
เบรกทำไมหน่วงเลยแหละแอปเปิลตัวหน่วงเลยแหละ
รอรอเพื่อน
ไฟเมื่อวันเป็นโรคอะไรชอบแคร์กันบ่อยเนาะ
วันนี้เฟรม
มาไม่ตรงไอ้เหี้ย
เหมือนจะเคสจริง
เหมือนเดิมนะ ถ้ามึงถ้ามึงโดนกักหลังไฟ
ใช่ป่ะแสง
ไม่ฟัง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  ถ้ามึงโดนกักหลังไฟอ่ะปืนทำหน้าที่เหมือนเดิมนะ วนไปหลังไฟเขานะ
บอกใครอ่ะ
วันนี้เฟรมวิ่งน้อยจัดไอ้เหี้ย แปลก
พอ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 รอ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 ดูหน้าอุโมงค์รอดูหน้าอุโมงค์พอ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  จอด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 รอเพื่อน
ไม่ปืนอ่ะขอมี sense นะไม่ใช่มีแค่ปืนนะ
ใช่เนาะ
เฮ้ยบอกให้จอดเฮ้ย
คำพูดแม่งดีจัดว่ะวันนี้
มือปืนตาเขในสัตว์
พระพุทธต้มยำการการกระทำต้มจืดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเช็คเดี๋ยวกูเช็คย้อนหลังหน่อยนะใครเล่น
อย่าลืมอย่าลืมเอาของใส่ช่องนะเว้ยไอเบเบเบมึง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 เลิกเท่ได้ป่ะเหี้ยจะเท่เท่หน้าโกแล้วทักข้อความเอา
พี่เอ็มเจพี่เอ็มเจอย่าพูดอย่าเพิ่งพูดพูดเรื่องไร้สาระครับพี่เหม็นปาก
พูดยังจะหอบอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหกูรีจัดเลย
โอ้โหก็ว่าพี่กูแรงเกิน
กูบอกเลยมึงโดนพี่เอ็มเจจริงไงเบฟิตติ้งอ่ะกูบอกแล้วกูไม่ได้ไปช่วยนะ
ไอเบมันไอเบมันอุ้ม โอ ซี นะกูบอกไว้ก่อน
มึงโดนแน่
ก็กูบอกเลยค่าใช้จ่ายเบทั้งหมดกูออกให้โรงพยาบาล
เฮ้ยประมาทนะเว้ย
มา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 โฟกัสในเกมมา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 
มามารวมไหมรวมรวมผมยังรวมผมยัง
ลงเดินรวมกันก่อนนะเว้ยอย่า
ไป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 
ไปไปลั่นหน่อยเว้ยลั่น
ค่อยๆขับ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 
ไปเลยเดี๋ยวกูปิดท้ายให้ไปเลยไปเลยไป
มาเว้ย
รวมกันก่อนนะลงแล้วรวมกันก่อนนะไม่ต้องรีบนะ
ไม่เล่นอย่าประมาท
พี่ตะคิวแดกว่ะพี่
ฟังนะโฟกัสวง อี พี ฟูจิวงแรกเหมือนเดิม
ที่จะล่วงหรืออะไรบอกด้วยนะ
เล่นกลางไฟอย่าไหลดึงศพเยอะๆดึงศพเยอะๆมึงดึงมาก่อนเลยมึงกดไปเลยมาคงมาโคอ่ะดึงไปเลยโอเคป่ะ
มึงแคร์เพื่อนก่อนก่อนเอาศพมันนะเว้ยกูบอกก่อนมึงแคร์เพื่อนก่อนเอาศพมันนะ
เพื่อนตายมึงต้องรีบไปเอาศพเลยนะไม่ใช่มึงจะไปเล่นหนึ่งหนึ่งนะ
จอดจอดจอดตรงสตรอเบอรี่จอดตรงสตรอเบอรี่จอดตรงสตรอเบอรี่
เบาเบาข้างหลังเบากันหน่อย
ดึงเลยนะมึงตีตีไปแทงไปมึงดึงมาเลยนะเดี๋ยวกูพยายามพยายามตัดเขาให้ได้มากที่สุดเว้ย
อ้อมหลังมาคันนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โฟกัสหน้าดีกว่าพี่
เขาอยู่เขา
ใช่โฟกัสข้างหน้า
ไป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 ฟูจิไปเลยฟูจิไปเลยที่เหลือที่เหลือล้อที่เหลือล้อ
อุ้ย let's go let's go
ให้ฟูจิไปให้ฟูจิไปค่อยๆขับที่เหลือค่อยๆขับมา
รอรอ
ฟูจิไปแล้วฟูจิไปแล้วฟูจิ
ขับตามมาขับตามมาขับตามมาบัมบัม
มาบัมมาบัมมาบัมเดี๋ยวมาบัมมาบัมมาบัมยัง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 
ลงกรุ๊ปกันนะลงกรุ๊ปกันนะเวลาลงกรุ๊ปกันนะ
พีทีไม่แข็ง
นี่ของใครอ่ะเอวิชั่นอ่ะ
ของเราของเราวิชั่นอ่ะ
พี่
เฮ้ยเขาเล่ง อา แปดนะเว้ยเขาเล่ง อา แปดนะเว้ยระวังระวัง
ฟูจิลงแล้วฟูจิลงแล้วฟูจิลงแล้ว
มึงรอมึงรอมากันฟูจิมึงรอมากันฟูจิ
ตรงไหนตรงไหนสั่งด้วยสั่งด้วยสั่งด้วยตรงไหนสั่งด้วย
เห็นไหมเห็นไหม
มา ลวง
รวม
ลงลงลงลวงลวง
รวมลงรวมลง
ข้างหลังล่วงหนึ่งข้างหลังล่วงหนึ่งเห็นไหม
สวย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 มันอยู่กับพี่สามคันมันอยู่กับพี่สามคันมันอยู่กับพี่สามคัน
รอผมรอผมรอปากท้ายอยู่รอผม
เพื่อนโดนเพื่อนโดนหลังบ้านหลังบ้านหลัง
สวยสวยมาล่วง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 
ลง
อุ้ย เย็ดแม่ คุยเอ้ย คุยเอ้ยอะไรวะ โอ้กูงอม ไอ้เหี้ยอย่าแพ้นะเว้ย คุยไม่ได้ดูปั๊มไอ้เหี้ย โอ้หนังหมาเอ้ยแล้วใครมาเจอไม่เจอแม่งเจอคุย ใครขำอีกละ ไม่ได้โยนไอ้ยี่มันมานัดเล่นไอ้ยี่อะไรตรงปั๊มเนี่ย โอ้จบจัดไอ้เหี้ย น้องขอคนรู้มือคนนึงพี่ขอคนรู้มือรู้มือคนนึงได้ไหมน้อง เหลือยี่สิบสี่ เอ้ยอย่าแพ้นะไอ้เหี้ย กูงอม
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่ แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.